ทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซอยผมนี่ผมน้อยนะ เราจะตัดเป็นบ๊อบ เราจะยกมือหน่อยทำให้ดูผมเยอะนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ผมน้อยมากเส้นเล็ก
เส้นเล็กแล้วก็แขนบาง
เส้นเล็กเหมือน เหมือนเจนานี่แหละผมนิดหนึ่ง ทำอะไรก็ลำบากต้องปล่อยให้กิกอย่างเดียว
นาเขาก็อยู่ลิบๆน่ะอยู่ตรงโค้งข้างบ้านเขาเลย
เนอะ
ถ้าถ้าเขาไปไม่ทันนะเขาถามเธอเมื่อกี้ใครจอดรถคุยกับเธอ
<laughs> หวงนะอืม
เออเขาบอกเขาบอกอีไหนมันคุยทำไมล่ะใช่เหรอ
อืม
เขาถามเบียร์เขา
อื
ใช่เหรอ
ม
จะลูกเขาเครียดแบบ
อืมก็ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเตรียมใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ลูกลูกเขายังถามว่านะ
อืม
ไปมีของทำยังไงทำให้แม่หนูหลงป่ามั้งได้ไหม เขาบอกว่าบ้าไปแล้วป่ามึงละบ้า
เออคิดไปเอง
ไม่ใช่แม่มึงบ้าหรอก
อืมนี่เราก็จะยกมืออย่างนี้นะคะ โอเค ถอย เราก็ยกให้มันดูเยอะหน่อย เพราะผมนี้ซอยรุนแรงก็ไม่ได้หมดนะ เพราะว่าผมน้อย <laughs> ต้องค่อยๆข้างหน้าก็ทำเป็นสไลด์นิดๆเนาะ
อืม
เออเผื่อเหมือนปัดๆอะไม่งั้นมันไม่นี่เกิน นี่ลูกสาวพามาแล้วใครพามา
ลูกสาวพามาวันนี้เลี้ยงพระห้าวัดที่วัดในหนอง
โอ้
ฉันเช้า
ทำไมทำไมเลี้ยงห้าวัดอะ
กำลังเก็บชาม ไม่หรอกเพราะว่าวัดแถวบ้านเรา
โอ้
ไม่
ไม่ทำบุญ
สร้างห้องน้ำให้วัดด้วยแล้วก็ถวายห้องน้ำ
อ๋อดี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 จังเลย
แล้วก็
อืม
พระ แบบเขาไม่ให้ลงศาลาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วนี่ออกพรรษาแล้วเราก็เลยเออทำบุญเลี้ยงพระ
อืม อืมดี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  เราก็ยกมือหน่อยมันก็จะสวยใช่ไหมคะเป็นบ๊อบไม่ยากนะคะ
อืม
ซอยให้เองให้คุณแม่คุณป้า คุณยายได้หมดคุณย่า
แล้วบอกว่าพาไปตัดผมนะบอกมีไปป่านเนี้ยไม่ทันร้านเจ๊ไก่บอกโอ้ร้านเจ๊ไก่ไม่ไปหรอก
<laughs> เยนานี่
<laughs> ลีลาเยอะไปไปบ้านไปบ้านเจนานี่
โอเคนี่ข้างหน้าเดี๋ยวเราสโลปนิดนึงนะ
เออ แล้วก็ถามว่าแล้วก็จะซอยให้แม่บอกโอ้ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำใช่ใช่
นานา นานาเขาซอยให้อยู่แล้ว
โอเคโอเคไม่มีปัญหาเนอะ นี่เราก็ตัดนี่เออเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเราเยอะนะมองข้างหน้า
เมื่อเมื่อก่อนอีเจนบอกว่า ฝันจิตแกไม่ต้องไปร้านไอ้อีกงใจละไปร้านนานะ
นิดนึง แต่หน้าปิ้งนี่ช่างยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เป็น
หน้าสวย นี่เราก็สไลด์ข้างทำให้มันเยอะเออ
ก็ บอกแล้วบอกว่าเออหกสิบแล้วบอกกับเพื่อนเราอยากหกสิบแล้วยังดูดี
เออหกสิบแล้วดูดีอ่ะคนเราอ่ะ
เออ เอออยาก
คนเราอะไรมันดีจิตใจดีอะไรมันก็ดีเนาะอืม
ก็ เออ ตอนนี้หกสิบแล้วบอกเออ
แต่หน้ายังปิ๊งอยู่เลย
เราอยากเป็นคนแก่ที่หกสิบแล้วยังดูดีเออ
ดูดี <laughs> เดี๋ยวด้านหน้าเราก็ขอไอ้นี่เอาเอาเป็นกระบังนิดป่ะ เอายกนิดนึงไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เอาเสมอกันเลย
เอาเอาแบบสไลด์แบบนิดนิดนึงตรงเนี้ย
นิดนิดพอนะไม่ต้องเยอะเนาะ
แต่แต่ไม่ได้เอาน้ำมานะเอาไปปลาย
ไม่ต้องเอาไม่ใช่เอาหน้าม้าเหมือนว่าเอาไล่นิดนึง
ใช่ใช่ประมาณ
เนี่ยเนี่ยเวลาเนี่ยดูนะดูนู่นดูแล้วก็เนี่ยดูใน เนี่ยเราข้างหน้าทำเงี้ยเนี่ยดูในนี้ดูในนี้เนี่ยทำเงี้ยสวยพอดีนะ
อืม ค่ะ
โอเค เออเนี่ยแต่หน้าเป่งนะหน้าไม่ไม่มีบ้อมเลย
ไม่ ไม่ซีเรียส
มันข้างนี้ชอบงอน
เหรอ
เวลาเวลาเราสระเสร็จเราก็ทำงี้นะ
เออ
หวีอย่างเงี้ยทำให้นั่นนะ
เมื่อเช้านี้รีบๆไงสระเสร็จแล้วก็ไอ้นี่เลยเอาที่หนีบหนีบหัวมาเลย
อันนี้จะไดไหม
ใดใด
อืมต้องโอเคเดี๋ยวเราไดยกหน่อย
ข้างหลังยังไม่แห้งเลยเห็นปะ
แห้งหมดแล้วนั่งรถมา
เนี่ย ผมผมเจ๊ยังไม่แห้งแบบเอาไอ้นี่หนีบ
อืมเอาอะไรหนีบ
ไอ้นี่ไงเป่าผมยังไม่ทันเนี่ยแห้งเลยแล้วก็
ตัวหนีบ อ๋อ
รวบมันเลย
ผมน้อยแห้งไว
เออรวบมันมาเลย
อืมโอเคเดี๋ยวเราก็ไดเซ็ตหน่อยนึงนะคะ
รวบมัน
คุณนายไม่ยอมเสียบนี่ให้คุณนาย นาเลย ใช้หนีบก็ได้หนีบสวย เฮ้ยเครื่องเป็นไอ้นี่ไปหมดเลย ไอ้นั่นเดี๋ยวก่อน อันนี้เราก็จะมาหนีบกันนะคะ
คนแก่ต้องให้เด็กรุ่นใหม่เขาทำงานวะ
เออใช่ อันนี้เราก็ อันนี้เราก็จะมาหนีบกันหนีบงุ้มนะคะเหมือนไดเลยค่ะ โอเคได้ดูผมเยอะหน่อย ก็ถึงว่า
แก่หลายวาระละ
อืมใช่อืม ให้มันเกิดกันบ้างเนาะ
ให้คนรุ่นใหม่เขาทำ
อืม นักพัฒนาอืม
พัฒนา
รุ่นใหม่นะอืม
กินนะ
อืม อันนี้เราก็หนีบเงี้ยหนีบปลายงุ้มนะคะ ทำให้ดูผมเยอะแล้วเงานุ่มด้วย ค่อยๆหนีบเราไม่ต้องไดก็ได้นะใช้หนีบเอาหนีบแบบงุ้มหนีบแบบเยอะ
มีแบบงงๆนะ
เออใช่หนีบแบบงุ้ม ซอยเสร็จไดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้สเปรย์ฉีดใส่หวีหน่อยละหวี ใครเอาสเปรย์ฉันไปไหนเนี่ย
สเปซหาย
เฮ้ยทำ อีน้องน้องย่องไปดูกันเลยนะคะข้างหน้าเราก็ยกงี้แล้วก็ไล่มาอย่างนี้นี่เห็นป่ะสวยพอดีอืม
อย่างเราอะเรียนรู้ครูบาอาจารย์สอนมาตั้งแต่เด็ก
เออใช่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 
แต่เราไม่ใช่ว่าคน
อืม
พื้นบ้านเนี้ยแต่เราไม่ได้อยู่ที่นี่แต่เราฟังเขาคุยนินทากันเงี้ย
อืม เออเราก็รู้เลย
เออเขานินทาเวลาคุยงานงานเวลาเราไปงานเงี้ย
อืมอืม อืมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสวยนะคะหันหน้ามาดูหน่อยเดี๋ยวก่อน นี่ก็สวยแล้วนะคะผมน้อยๆก็ทำได้ทำให้ดูผมเยอะนะคะต่อยกมือนิดนึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
กดติดตาม
บ๊ายบาย